5, 4, 3, 2, 1. Watch me. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, yummy all in your tummy.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้านะคะแต่วันนี้เราจะมีอุปกรณ์มารีวิวใหม่ก็คือตัวนี้เลยจ้า อันนี้เราก็จะมาเริ่มแกะแพ็กเกจกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น She Brush G G G บัตรด้วยนะ She Brush Get Me Come นะคะ เป็นเปิดประสบการณ์ใหม่สุดประทับใจกับเทคโนโลยีการไล่เฉดสี Blush On กับเนื้อละเอียดนุ่มแบบ silky เกลี่ยง่ายจับคู่สีเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็บอกว่ารวมทุกเฉดสีไว้ในตลับเดียว ไม่ว่าจะ blend ผสมกับคู่สี หรือใช้แยกเป็นสีเดียว ก็ให้สีสวยชัดติดทนยาวนานเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบเพิ่งได้มาเมื่อเช้าเลยนะจ๊ะสดๆร้อนๆแพ็กเกจเขามีความดีงามนะคะทุกคน เป็นแบบว่านี่เลยนะ เป็นแบบซีลมาเลยนะ เฮ้ย นี่จ้าแกะโชว์เลย อดใจแทบไม่ไหวนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ แกะนี่จ้ะ ตัวจะแกะข้างในให้น้องตัวกล่องนะคะ ก็แบบเดียวกับที่ใส่แป้งใส่รองพื้นนะคะ ใหญ่มาก อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า สีคือสวยมาก Oh my gosh มันเป็นการไล่เฉดสีจากชมพูไปส้มเลยอะทุกคนเห็นไหม เขาบอกว่ามันปัดได้กับทุกเฉดสีผิวเลย ซึ่งเราจะลองใช้ตัวนี้แบบทำตาปัดแก้มนะคะ ใดๆดูกัน แล้วเราจะมาเริ่มกันนะคะเริ่มด้วยการเสียเวลา เนื่องจากวันนี้เป็นของชีแล้วชีค่อนข้างจะเป็นสีนูดแบบคอนเทปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าทุกอย่างแพ็กเกจของเขาเป็นสีนูดเราก็เลยแบบว่าไม่นูดแต่ว่ามันก็จะไปกับเขาได้นะคะ แล้วเราก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็คือรองพื้นของชีนะคะเบอร์ 4 อันนี้ก็ได้มาพร้อมกับตัว blush on ของเขานะคะ เราก็จะมาแกะกันเลยรองพื้นชีโมเพิ่งจะได้ซื้อมาเองนะคะ ก็ยังไม่เคยได้ใช้เหมือนกัน แกะมาเหมือนกันนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะมาแกะใช้เลยนะคะแทงเข้าไปลึกกันไปโอ้ยมันดีนะเนี่ยคุณพระเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ สวยอ่ะดีมาก เราก็จะวางไว้ก่อนแล้วเราก็จะมาเริ่มบำรุงกันก่อนนะคะ ด้วยวิตามินซีเซรั่มเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเขาเริ่มรีวิวกันไปเยอะหรือยังแต่ว่าที่เราดูอะ พี่นุ่นนบรักเขาเพิ่งจะลงคลิปเมื่อวานนี้นะ ที่เป็นแบบรีวิว blush on แบบหมด กระปุกอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าดูเกือบแบบ 4-5 รอบก็สนุกดี แล้วเราก็จะมาลงด้วยตัวนี้นะคะของเซเว่นนะจ๊ะ อันนี้คือใช้มาตั้งแต่ ซีซั่นแรก เพราะว่าเราห่างหายจากการทำคลิปไปค่อนข้างนานนะคะทุกคนแล้วก็ comeback นิดนึงเนาะกลับมา <gasps> ใดๆนะคะรักแพ็กเกจมีความเป็นแบบว่า แต่ตอนนี้เรากำลังสั่งลิปมานะคะ4เฉดเลย แล้วก็ลงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาลงรองพื้นกันเลยนะคะ รองพื้นฝาก็คือแบบ ประทับใจ ใช้เป็นแปรงแล้วกันนะวันนี้เพราะว่า พับเราหายไปไหนไม่รู้ หายเก่ง อ่ะเราก็จะลงลงค่ะดูเนื้อนิดนึง นี่นะไม่ต้องกดเลยใช่เลย ใช่ เฮ้ย ได้ไหมอ่ะลองก่อนนะนี่นะ เฮ้ย ได้อยู่ อ่ะ กลิ่นเขาก็ค่อนข้างที่จะก็คือกลิ่นรองพื้น เราก็จะนี่นะคะปัด บางคนลงที่ แค่เฉพาะจุดก็พอนะวันนี้เราไม่ลงเยอะอาทิตย์เราจะใช้แปรงงง เฮ้ยปกปิดดีอยู่นะว่าบ้าลงพื้นชีอันนี้คือข้างที่ลงแล้วอันนี้ข้างที่ยังไม่ลง ก็มา ลงแป้งกันเลยนะคะแป้งวันนี้ก็ใช้ของชีนะคะเบอร์4เอ๊ะอันเก่าหรืออันใหม่วะ อันนี้อันเก่าและอันเก่าคือ นี่จ้าไปหมดเลย อันนี้ค่ะอันใหม่ มันคืองานผิวที่แท้ทรูจริงๆอะ เออเลิศเลิศ แล้วก็เราก็ระเบิดตาเรียบร้อยแล้วนะคะติดตามสองชั้นเพื่อความปัง รองพื้นชีเบอร์ 2.5 นะคะตัวนี้ ลงที่เราติดสติกเกอร์สองชั้นไป จะลงแบบสีมันจะได้ดูชัดนะคะ เดี๋ยวนะแล้วคือลงแป้งไปแล้ว ทำให้ลงรองพื้นใต้ตาเทคนิคอะไร เอาละค่ะทุกคนแล้วเราก็มาถึงสีตากันนะคะเราจะใช้ blush on ของ She Cosmetics นะคะที่เราเพิ่งได้มาเนี่ย ลงสีตานะคะเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน หาแป้งวันหนึ่งอ่ะยีดอกไม่เจอสักทีแล้วก็ใช้แป้งเนี่ยนะคะ ลงสีตาให้ ความหนา <gasps> Oh my god เขาบอกว่าอะไร10 ml ใช่ไหมเฮ้ยมันหนามันเยอะนะ มันดีๆไม่รู้ว่าในนั้นไม่เห็นหรือเปล่านะในกล้องอะ แต่อันนี้คือดี แบบ เห็นไหมอะไม่เห็น เชื่อฉันเชื่อเลยว่าไม่เห็นแน่ๆ เอาเข้าไปลองอีกเพื่อความ หนักแน่น อันนี้เนี่ยมันคือสีทองทองนะมันคือทองทองแบบมันออกทองทองชมพูชมพูแล้วเรื่อยๆเนาะ ลงทับอีกเห็นไหมล่ะ ข้างนอกก็คือวุ่นวายไม่ไหวสีตรงเนี้ยคือแบบ ใต้ตานิดนึง เห็นไหมอ่ะ มันจะเป็นชมพูแบบไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะมันจะเป็นชมพูแบบทองทองแบบ มันเป็นแบบเนี้ย ปัดคิ้วนะฮะ
แล้วก็ปัดให้มันเป็นทรงไปก่อนนะคะว่าโมเราจะพยายามย่อคิ้วให้มันสั้นที่สุด
เพื่อให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เข้าใจกันได้เร็วนะฮะ ปัดคิ้วไปอีกรอบนึง ก็จะได้ลุคประมาณนี้ เสร็จแล้วยังไม่เสร็จ เราก็จะมา แก้มกันค่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเห็นอันนี้ไม่สะบัดเลยนะนี่คือโดนจาก ตลับมาเลยแล้วเราก็จะมาปัดเลยนะคะ ทุกคนดู เห็นไหมอะ แต่อันนี้คือแบบโอ้ my god สีสวยมากอันนี้คือเราผสมทุกสีเลยนะคะแล้วเราก็ ปัด ลูกขนุนแล้วหนึ่งเห็นไหมว่าในกล้องมันจะดูแบบชมพูชมพูแบบนิดนึงแก้มตุ่นๆอ่ะลงอีกรอบนึงแล้วกลิ่น ดีกลิ่น มีกลิ่นหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แบบว่าบอกเขาไม่ เฮ้ยมันก็มีกลิ่นนะกลิ่นหอมๆก็มีความกลิ่นอยู่มันก็คือกลิ่น blush on แล้วเราก็มาปัด ให้มันรอบหน้าเลย
ปัดเป็นแบบนี้เลยเรา contour เพราะว่าแบบหน้าเราจะได้แบบว่าชมพูมาเรื่อยๆอะไร
เฮ้ยแต่นี้มันก็แบบ ตุ่นๆนะหน้าแบบ ถ้าชีออกไฮไลท์ขึ้นมานี่ก็คือแบบ ดู
เห็นไหมล่อนมันเลิศนะลุคเนี้ย ยังไม่ contour เลยนะ
แล้วเราก็จะมา contour กันนะคะทุกคน กลัวมากเลย เมื่อกี้อยู่ดีก็ตัดไปเมมเต็มเฉย
เห็นว่าดั้งพุ่งไหม
contour จมูกไปแล้วแต่ว่าลืม contour แก้มงงปะล่ะ น่าตอบทันทีเพราะว่าอะไรคำถามง่าย ดัดขนตากันนะจ๊ะ หน้าดูมืดเลย หรือว่าเราต้องติดขนตาก่อนวะเทคนิคอะไรเนี่ย ติดขนตาก่อนไหม โคตรขนตา แล้วเราก็จะมาติดขนตากันนะจ๊ะ เราจะตัดอุ๊ยใส่เลยวะตลกมากเลยอะหรือว่าเราควรจะเบรกน้องโอเคสรุปแล้วมันไม่ได้ เบรกกว่าเมื่อกี้นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยก็คือแบบลำบากลำบน <laughs> ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราก็จะกรีดอายไลเนอร์นิดนึง แล้วเราก็จะมาทาลิปกันค่ะ อันนี้มันจะดูออกส้ม หรือว่าพอกัน เราก็จะทาด้วยตัวนี้นะคะเป็นลิปสีนูดแบบ ชมพูตุ่นๆ ก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ finish look แล้ว แต่เพื่อเราจะโชว์แพ็กเกจที่เราได้แต่งวันนี้นะคะ ก็คือตัว blush on ของชีนะคะ ก็จะลงเพิ่มอีก สีมันชัดกว่าเดิม โอ้นี่ลงประมาณ3รอบ แต่ถ้าปัดปกติก็คือรอบเดียวพอนะ ก็จะประมาณนี้ เป็นแบบสาวหวานนิดนึง สีตาเราก็จะใช้เป็น She Cosmetics เป็น blush on รุ่น Get Me CUM
Level up. Level up, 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 level up. 5, 4, 3, 2, 1, watch me. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy, yummy, all in your tummy. Level up, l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 evel up.